หลังจากสานต่อตำนานซุนหงอคงในเกม Black Myth Wukong ในเกมกันไปบ้างแล้ว ก็มาสานต่อความสนุกกันต่อกับจอย Flydigi Apex สี่ Black Myth Wukong กันนะครับ เป็นความร่วมมือกันระหว่างเกม Wukong และ Flydigi นะครับ และตัวจอยก็ยังเป็น Limited Edition ด้วยนะ ซึ่งมีจำนวนจำกัด มีเกมแล้วก็ต้องมีจอยยกระดับประสบการณ์เล่นเกมของคุณไปอีกขั้นเลยนะครับ สายจอยห้ามพลาดที่จะมีไว้สักตัวนะครับ มาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องไม้ทองสีดำตัดทองตามธีมของเกมเลยนะ มีซุนหงอคงที่เป็นตัวเอกของเกม ด้านมุมแรกก็จะเป็นชื่อจอย และด้านบนมุมกล่องก็จะมีโลโก้บ่งบอกถึงการ collab กันด้วย ด้านหลังจะมีจุดเด่นรายละเอียดต่างๆคร่าวๆที่จอยมีมาให้ครับ มาดูในกล่องกันบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเจอใบกระดาษที่บอกความเป็นมา มีภาษาอังกฤษเขียนไว้ด้วยนะ แต่แอบเล็กไปหน่อย พร้อมลายเซ็นของ Flydigi Director แน่นอนครับ ต้องมีตัวจอย ตัวรับสัญญาณ ยู เอส บี Dongle สายชาร์จ ยู เอส บี A to C แบบถัก ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร คู่มือการใช้งานและสิ่งสุดท้ายก็คือหมุดไขควงครับ ลักษณะภายนอกของจอย Apex สี่ Wukong เนี่ย ตัวจอยจะมาในโทนสีดำ texture เป็นพื้นผิวแบบลายไม้ ตรงด้ามจับเป็นลายเกราะนักรบสวรรค์ของเฮ่งเจีย ดูเท่ดูดัน ตัดด้วยปุ่มสีทอง ดูสวยพรีเมียมมากๆครับ Housing Analog นั้นเป็น Hall Effect หมดปัญหาเรื่อง drift ปุ่มต่างๆ เอ บี เอ็กซ์ วาย แบบ Mechatactile ปุ่ม อาร์ บี อาร์ ที แอล บี แอล ที ปุ่มเสริมมาโคร เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ปุ่ม D-pad แบบไฮบริดมีมาให้ครบเหมือนในรุ่น Apex สี่ ธรรมดาเลยครับ ตัดในส่วนโครเมียมเงาๆออกไปเนี่ยทำให้ตัวจอกลางนั้นดูเด่นชัดขึ้นมา ยางที่ก้าน Analog Screen ปั๊มสัญลักษณ์อีกด้วยครับ ตัวกรอบ body จะถอดไม่ได้นะครับ ในรุ่นนี้จะตัด light board และไฟแถบ อาร์ จี บี ออกไปครับ แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือช่องปรับหนืด Analog เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแล้ว สามารถใช้หมุดไขควงหมุนได้เลย สะดวกกับคนใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ต้องถอด body ออกให้วุ่นวายกันอีกแล้ว ด้านหน้าว่าเท่แล้ว ด้านหลังก็สวยงามไม่เบาครับ ตัววัสดุเป็นยางกันลื่น มีปุ่มสวิตช์เปิดปิด และสุดท้ายด้านบนจะมีช่องสำหรับติด grip holder มือถืออีกด้วยครับ เพิ่มความสะดวกในการเล่นเกมมือถือเข้าไปอีก ด้านการใช้งานครับ รอบนี้มาเป็นจอยสำหรับ พี ซี เต็มตัวครับ รองรับ X Input กับ Windows เทียบเท่าจอย Xbox เลย จะเล่นเกมบน Steam Origin Epic หรืออื่นๆก็ได้หมดเลยครับ ถ้า Xbox นั้นเล่นได้ จอย Flydigi ก็ใช้งานได้เช่นกันครับ คอนโซลอย่าง Nintendo Switch และ Mobile โดย Android โอ เอส จะรองรับแค่ X Input เท่านั้น และเกมต้องรองรับจอยโดยตรงด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับสำหรับระบบ Android ไม่มี Mapping Mode ให้ใช้กับแอปแล้ว ถูกตัดออกไปในส่วนนี้ เวลาเชื่อมต่อแบบ X Input ต้องเชื่อมในชื่อ Xbox Wireless Controller ทุกอย่างจะอิงค่า config เดียวกันใน พี ซี นะครับ ถ้าใครอยากตั้ง gyro ใน X Input ก็อย่าลืมไปเซตค่ากันไว้บน พี ซี Config กันด้วยนะครับ การใช้งานบน พี ซี Windows ยังคงใช้โปรแกรม Flydigi Space Station ในการปรับแต่งค่าต่างๆ ซึ่งสามารถโหลดได้ที่เว็บไซต์ flydigi dot com ได้เลย จอกลางนั้นรันคำสั่งต่างๆ ได้เกือบทั้งหมด เปลี่ยนรูปภาพหรือภาพเคลื่อนไหวที่หลายคนชอบ รวมถึงฟังก์ชันเด็ดอย่าง Force Feedback ที่ปรับแรงต้านที่ตัว อาร์ ที แอล ที ได้ถึง หก รูปแบบด้วยกัน ปรับแต่งได้เยอะจนตั้งแบบแยกฝั่งก็ได้ เลือกรูปแบบให้เข้ากับเกมที่เล่นและ Adaptive Trigger กับเกมที่รองรับ จะช่วยให้ Feeling การเล่นสนุกสมจริงมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ใครที่เปิดใช้ Adaptive Trigger ต้องปรับ Trigger Mode ไปที่ Vibration ก่อนนะครับ Adaptive ถึงทำงาน และยังคงความจุดเด่นไว้ด้วย Motion Sensing หรือ Gyroscope ที่ตัวจอยมารอบนี้ให้เช่นเดิมครับ พร้อม Polling Rate จากเดิม หนึ่งพัน เฮิรตซ์เป็น สองพัน เฮิรตซ์เลยทีเดียว และน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่จอยที่ให้มาถึง สองพัน เฮิรตซ์กดปุ่มเป็นมาเลยนะครับ ไวมาก ตัวจอยนั้นสามารถตั้งโหมด Sleep ได้และมี config ให้ได้ตั้งค่าใช้กันถึง สี่ เซฟด้วยกันนะครับ สามารถกดเลือกผ่านจอกลางได้เลย หรือกดปุ่ม Select เอ บี เอ็กซ์ วาย ตามเลขที่กำหนดได้ ถ้าใครไม่ใช้ตรงนี้ก็เข้ามาปิดกันได้เลยนะครับ หลายคนอาจจะเผลอกดไปโดนทำให้จอยนั้นเปลี่ยนรูปแบบ config แบบไม่รู้ตัวได้ครับ รอบนี้ในฟังก์ชัน Setting ก็สามารถตั้งค่า Joystick Debounce Auto Calibrate Joystick Center Joystick Algorithm ได้แบบรุ่น Vader สี่ Pro แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยครับ ตัวจอย Apex สี่ มาพร้อมกับแบตในตัวขนาด พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อรองรับแท่นชาร์จ Flydigi Charger Dock น้ำหนักจอยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก กรัมครับ สุดท้ายนี้ผมบอกเลยครับว่ามันคือสุดยอดจอยที่หาตัวเทียบได้ยากจริงๆ เป็นจอยที่มีทุกอย่างไว้หมดแล้ว และทุกอย่างใช้งานได้จริงทั้งหมดเลย หาซื้อได้แล้ววันนี้กับจอยเกม Flydigi Apex สี่ Black Myth Wukong ผ่านร้าน Official โดยตรงบน Shopee Lazada และตัวแทนออนไลน์ต่างๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เรา flydigi Thailand ด้วยนะครับ